คุณปุ๊ชลบุรีเอาปุ๋ยไม่ต้องแล้วฮะไม่ทันแล้ว คุณปุ๊ชลบุรีบอกว่าขณะนี้พรรคประชาธิปัตย์ระดมคนจากภาคใต้และกรุงเทพให้ได้มากที่สุดตั้งเป้าไว้หนึ่งแสนคน
ครับ
มีทหารบางส่วนที่คาดหวังและหวังผลจากการรัฐรัฐทำรัฐประหารถ้าทำสำเร็จจะมีผลงานขณะนี้ทหารที่เอาด้วยกับทหารตุ๊ด ถูกสั่งให้เตรียมพร้อมภายในวันที่สี่สิงหานี้กลุ่มทหารนี้จะถูกต่อต้านจากภายในเนื่องจากกลุ่มทหารวงเทวันซึ่งคาดว่าจะได้รับตำแหน่งจากรัฐบาลให้เป็นผบทบหรือห้าเสือทบในตุลาคมนี้
ครับ
นะฮะกลุ่มเสนาธิการทหารแก่และทหารบางส่วนทำรัฐประหารจริงสิ่งที่เขากังวลและกลัวที่สุดคือตำรวจและทหารสายวงเทวัน
ถูกต้อง
สำคัญที่สุดคือประชาชนคืนเสื้อแดง การข่าวคาดว่าถ้าเกิดขึ้นจริงจะเป็นสงครามกลางเมืองเลือดท่วมกรุงแน่นอน นะครับส่วนทหารนอกราชการก็ได้รับอานิสงส์จากการรัฐประหารครั้งนี้ด้วยโดยอาจจะรับตำแหน่งมีเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไปอีกนาน ทหารขณะนี้ไม่เอาด้วยกับทหารตุ๊ดจำนวนมากครับ
อืมครับ
นะฮะออกมารอบนี้เจ้าหน้าที่การข่าวแจ้งว่าไม่น่าเกิน หนึ่งหมื่น คน
ครับ
คนที่ทำงานผลงานโชว์สองนายใหญ่สองตัวครับเพื่อตำแหน่งและหน้าที่การงานนายใหญ่สองตัวที่ว่านี้ได้แก่ทหารตุ๊ดกับทหารเขาเยเที่ยง
งาน
อ๋อสองสาย
เห็นไหมชัดเจนเลยฮะ
ปูดผมก็ปาดไปเลย
เออนะ
นะฮะอ้าว เหลือนาทีไหมฮะ
อ่าได้นะ
เหลือสองฮะ
เออก็แหม
กำลังสนับสนุนเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะนะกลุ่มจาก เอส ที วี นะคุณโด่ง
ครับ
นะก็แสดงตอนนี้แสดงศักยภาพอย่างหนึ่งว่าเขาไม่เห็นด้วยกับร่างพรบแต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมยังไม่มาร่วมชุมนุมแสดงว่า มีเขาเหมือนกันว่าจะอาจจะขยับนะแต่ว่าถ้ามีข่าวจากกลุ่มทหารวงเทวันออกมานี่ทุกอย่างจบครับ ฟันธง
ส่วนกรนะ ในกรนะ
ครับ
หนีแล้ว กร
ก่อนทัพพลังสีเฮ้ยไม่ใช่ที่
หนีก็
อ๋อไม่ใช่หนี
ก่อนอะไรฮะ
กรจติกาวนิช
ก่อนติดเตา
คือคุณดูอะตอนนี้ผมว่าของพวกเขาเนี่ยนะเขาจะสวิงออกกันหมดแล้ว
กับ
ก็เหลือแต่ประชาธิปัตย์เอาตบท้ายหน่อยฮะปุ๋ยนะครับสุดท้าย
เออ
อ่าพี่น้องครับ
อืม
ปุ๋ยล่าสุดอันนี้เป็นปุ๋ยปลดหนี้นะ
ครับ
นะฮะ ขวดนี้นะครับปกติพี่น้องใช้ปุ๋ยกันเท่าไหร่ห้าสิบ ห้าสิบกิโลต่อหนึ่งไร่
ครับ
นะครับเป็นถุงเลยแต่ปุ๋ยนี้ที่พี่น้องเห็นอันนี้นะปุ๋ยชนิดนี้เนี่ย ขวดเดียวอันนี้ใช้หกสิบไร่ คือใช้ผสมกับน้ำแล้วก็ฉีด
ครับ
นะฮะพืชกินได้ทางใบทางดอกนะครับสนใจรายละเอียดเรื่องปุ๋ยนาโนชีวภาพอันนี้ไม่ใช่ปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีเป็นนาโนชีวภาพทั้งหมดนี้นะฮะใช้แล้วคุณจะเป็นออร์แกนิกก็แปลว่าพืชของคุณนั้นจะปลอดสารพิษ
ไม่ใช่สารเคมี
ครับ
ก็จะขายได้ราคาดีด้วยนะครับสนใจติดต่อปุ๋ยชนิดนี้ถามรายละเอียดได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์เบอร์น้ำดื่มมิสดีครับหมายเลขอะไรเอ่ย
ศูนย์แปดสี่ห้าสี่สองสี่สี่เก้าสี่ครับ
ครับนี่แหละ
ฮะจริงเหรอ
ฮะสี่สี่เก้าสี่แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งหกสี่ห้าเก้าสี่หกหนึ่งนะครับแล้วก็ศูนย์แปดเจ็ดเก้าสามแปดสี่สามสามสามอ้าวเวลารายการเราน้อยเหลือเกินนะฮะสี่สิบนาทีแล้วกว่าจะเข้ารายการก็เหลือเท่าไหร่แล้วฮะ
เมื่อ
ตกลง
ไม่มีเวลาให้เราบ่นแล้วหมดเวลาแล้วโอ
สักครู่ขอเอส เอ็มเอสหน่อย เอส เอ็ม เอส เมื่อสักครู่นี้
้
ไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วอ่ะโอเคครับ
นะครับเอส เอ็ม เอสบอกว่าโผล่มาช่องนี้แต่เมื่อไหร่ครับ
โอ
หาอยู่
้
อ่ะติดตามชมได้นะเสาร์อาทิตย์เวลาอ่าสามเกือบเกือบสามทุ่มอ่ะ
สองทุ่ม เกือบเกือบสามทุ่ม
เพราะว่าจริงๆก็ให้สามอ่าสองทุ่มห้าสิบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
อืม
แต่กว่าจะเข้าจริงๆก็สามทุ่มแต่เวลาออกตรงเป๊ะ
ครับ
นะฮะอ้าว
มาไทยเป็นฝรั่งครับ
โอเค
ครับ
โอเคกันแค่นี้แหละครับงั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
มาไทยเป็นฝรั่ง
สวัสดีครับ
อยากอยากคุยนานๆกันนะแต่เวลามีเท่านี้จริงๆสวัสดีครับ
ชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเขาถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุนไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่งเดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อนคนมาที่หลังแต่เขาเขาถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย